สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดพัสดุกันนั่นเองนี่เลยยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่อีกค่ะอึ๊บ มีทั้งหมด2อันนั่นเองนะคะ ไปดูชิ้นอันแรกก่อนนะคะเอากล่องเล็กก่อนดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ และนี่นะคะคัตเตอร์คู่ใจค่ะน้องก้อนเมฆสีฟ้านะคะ ขออภัยในความเสียงรบกวนนะคะข้างบ้านก็จะเสียงดังหน่อย มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร อ้าว ที่เรารอคอยได้มาถึงแล้วนะคะก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะคะต้องแกะ bubble ก่อน เราจะต้องแกะอย่างถนอมนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถนอมเท่าไหร่ ก็ยังไม่ออกนะคะ ออกมาดีมากจริงๆค่ะ ได้แล้ว นี่แหละค่ะ มาดูกันนะคะ ว้าวนี่นะคะเรื่องที่เรารอมานานมากนะคะ ก็คือ Moriarty the patriot นะคะเล่ม12และเล่ม13ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเราก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะเรากำลังสะสมอยู่นะคะก็เล่มใหม่ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็สอยมาเรียบร้อยทั้ง2เล่มนะคะ นี่เลย เราก็จะแกะซีลกันนะคะ อันนี้ต้องแกะอย่างระวังนิดนึงนะคะไม่งั้นมันก็จะโดนหนังสือนะคะ เสียวมากเลยค่ะ นี่นะคะอย่างนี้นะคะที่เราลุ้นนะคะก็จะเป็นนี่เลย โปสเตอร์นั่นเองค่ะ ว้าว ดูดีมากค่ะถึงเราจะอยากเอาโปสเตอร์ออกมานะคะแต่เราก็ทำใจไม่กล้าตัดนะคะนี่ค่ะเล่ม2นะคะราคาเล่มละ80 บาทค่ะ ต่อไปมาแกะเล่ม13นะคะ เราแกะจากข้างหลังจะปลอดภัยกว่านะคะข้างหน้าเนี่ยไม่ได้เลย ข้างหลังก็เหมือนจะไม่ได้เลย เรียบร้อย คัตเตอร์น้องจิ๋วๆนะคะแต่น้องคมมากเราก็ต้องระวังนะคะ มาดูโปสเตอร์ของเล่ม13กันนะคะว่า จะหน้าตาเป็นไง โอ้ my god ดีมาก รวมอันนี้เป็นรวมคนที่อยู่ในกลุ่มตัวเอกของเรานะคะนี่นะคะคุณวิลเลียมของเรา ต่อไปนะคะเราไปดูพัสดุอีกกล่องหนึ่ง ก็คือกล่องบิ๊กเบิ้ลอันนี้นั่นเองนะคะ ขอไปในความมุมกล้องด้วยนะคะ เราไม่สามารถตั้งให้มุมกล้องสูงกว่านี้ได้แล้วนะคะ จะแกะกัน โอ้ โห โมริอาตี้อีกแล้วนะคะ อันนี้เรารอคอยมา มากกว่า3 เดือนนะคะ มาดูอันนี้กันก่อน ก็แน่นหนาเหมือนเคยค่ะ จากร้านเดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปให้นะคะ ที่เราสั่งมา ลองทักเข้าไปสอบถามทางร้านได้ว่ายังมีเรื่องไหนเหลือบ้าง ร้าน ใจดีนะคะแอดที่ร้านใจดีแล้วก็ส่งไวให้มากๆค่ะ บับเบิ้ลนี่เราเอาไปใช้ต่อได้นะคะนี่เลยค่ะ Moriarty the patriot นะคะเล่มที่เราไม่มีนะคะตอนนี้คือ1 2 3นี่ค่ะเพราะหายากมากนะคะนี่คือเล่มหนึ่งค่ะแล้วก็จะมาแกะกันเลยนะคะ เราจะไม่รออะไรทั้งนั้นเรารีบ หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะคะในการเช็คคัตเตอร์กรีด พูดตรงๆนะคะนี่คือความจริงที่เราไม่อยากบอกใครก็คือเรื่องนี้นะคะตัวมังงะเนี่ยไม่ใช่แนวที่เราชอบอ่านนะคะแต่ว่าที่เราตัดสินใจเก็บเนี่ยเพราะว่าเราตกหลุมรักนั่นเองค่ะ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าเราตกหลุมรักใครนั่นค่ะนี่ค่ะคือคุณพี่คนนี้นะคะ คุณวิลเลียมนะคะ ไม่มีอะไรมาแทนที่เขาได้จริงๆค่ะมาลุ้นโปสการ์ดในเล่มกันค่ะ โอ้ my god โอ้ ดูดีมากคุณวิลเลียม เราอย่าเสียเวลาไปกับคุณวิลเลียมเลยนะคะถึงแม้เราจะอยากเสียตามมาเล่ม2ค่ะนี่คือตัวเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องนะคะก็คือคุณโฮมนั่นเองหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อของเชอร์ล็อกโฮมนะคะก็คืออนิเมะเรื่องนี้ก็ดัดแปลงนะคะ มาจากนั่นแหละค่ะแต่สลับกันก็คือเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยโฮมก็จะเป็นตัวเอกนะคะที่เป็นตัวดีแต่เรื่องนี้ของเรานะคะเป็น Moriarty the patriot แน่นอนค่ะตัวเอกก็ต้องเป็นศาสตราจารย์มอริอาร์ตี้นั่นเองอ๋อพูดผิดค่ะศาสตราจารย์มอริอาร์ตี้นะคะ มาค่ะลุ้นนะคะ ว้าวดีเช่นเคยนะคะ มาต่อไปนะคะ เล่มที่3ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะชื่อน่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะลูอิสหรือลิวอิสนะคะเราขอโทษด้วยเพราะเราจำไม่แม่นแต่เป็นน้องชายของคุณวิลเลียมนั่นเอง คนนี้ก็งานดีไม่แพ้พี่ชายเลยนะคะ ทำใจลำบากมากค่ะ คลิปนี้จะค่อนข้างนานนะคะพูดผิดอีกแล้วแต่ก็อาจจะไม่นานนะคะว่าเราจะไปเล่น speed เอานี่ค่ะเล่มที่3นะคะมาค่ะว้าวคุณวิลเลียมโผล่มาเลยนะคะว้าว โอ้ my god นี่นะคะคุณวิลเลียมของเรา ลืมบอกไปนะคะเล่ม1ถึงเล่ม3นะคะ ราคา70 บาทค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเล่มทั้งหมดนะคะที่ออกมาจนถึงล่าสุดอีกทีนึงนะคะของเรื่องนี้ ต่อไปนะคะอีกเรื่องนึงที่มากับบับเบิ้ลเดียวกันก็คือเรื่องนี้เลยบันทึกแวมไพร์วานิทัสเล่ม9นะคะซึ่งเรามีเล่ม1ถึงเล่ม8แล้วก็เลยสอยเล่ม9มานั่นเองค่ะ อันนี้ของค่ายสยามอินเตอร์นะคะ ราคาเล่มละ95 บาทโอ้ my god กินข้าวได้2-3มื้อเลยนะคะ ทำไมช่วงนี้ หนังสือถึงแพงขนาดนี้คะไม่เข้าใจลืมบอกเลยค่ะ Moriarty นี้เป็นของสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะคะ นี่ค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะก็ เราซื้อต่อเฉยว้าวเสียงรถแถวบ้านเราเองค่ะไม่ต้องตกใจนะคะ นะคะไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยวเราก็จะให้ดูเล่ม1ถึงเล่ม8อีกทีนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็นี่นะคะ ว้าวอันนี้ค่อนข้างหนาและใหญ่นะคะเรามาดูกัน เสียงรถแถวบ้านเราอยู่แล้วค่ะแถวบ้านเราค่อนข้างรถเยอะนะคะ โอ้คัตเตอร์จะมาไม่คมตอนอันสุดท้ายไม่ได้ค่ะ อ๋อยังคมอยู่ค่ะ อ๋อเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ เราพีไปพร้อมกับ Moriarty เล่ม 1-3 นะคะ ก็คือเรื่อง Blue period นั่นเองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้มีออกมา5เล่มค่ะ แล้วเราก็สอยมาได้ทุกเล่มแล้วนะคะ สำนักพิมพ์ลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือลักพิมพ์เช่นเคยค่ะ ราคาต่อเล่มเนี่ย90 บาทนะคะ ก็แพงอีกแล้วค่ะ นี่นะคะเล่มหนึ่ง เรื่องนี้นะคะมีเป็นตัวแอนิเมชันด้วยนะคะ เช่นเดียวกับคุณ Moriarty ค่ะอ๋อบันทึกแวมไพร์วานิทัสก็มีนะคะ ทั้ง3เรื่องที่เอามา unbox และรีวิวในวันนี้นะคะ ก็มีเป็นอนิเมะหมดเลยนะคะ สามารถไปรับชมได้ ลิขสิทธิ์เนี่ยของเรื่องนี้นะคะจะอยู่ใน Netflix นะคะ ส่วน Moriarty และแวมไพร์นะคะ ก็จะมีอยู่ในแอป Bilibili ค่ะ แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งไปหาดูกันได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะเนื้อกระดาษ เล่ม2ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ว้ายทำไมเรามาแกะข้างหน้าล่ะ นี่ค่ะเล่ม2นะคะ เล่ม3ค่ะ หวาดเสียวทุกรอบเลยนะคะในการตัดในการกรีดนะคะ อ้าวมีด้านหลังอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนช่องการ์ตูนสั้นๆ ต่อไปเล่ม4ค่ะว้าว เรื่องนี้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะสำหรับเพจที่เรา ได้ไปติดตามตัวอนิเมะนะคะ ดีมากเลยค่ะ อ้าวคัตเตอร์ไม่คมนะคะอ้าวก็ยังตัดได้อยู่ นี่ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะเราถึงได้เปิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสำนักพิมพ์นี้ก็ขึ้นชื่อหลายๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เลยต้องแบบลองเช็คแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะ แล้วจากที่ติดตามมาจากหลายๆคนที่ได้ของไปนะคะ ก็มีคนมีปัญหาอยู่ค่ะ แล้วสำนักพิมพ์นี้ตามเรื่องยากมากค่ะ ก็เลยต้องขอเช็คนิดนึงนะคะ ว้าว แล้วเราก็จะแนะนำวิธีการที่เราใช้รักษาหนังสือนะคะ ก็คือใช้นี่เลย ทาดา เราใช้เป็นถุงซิปล็อกนะคะ ขนาด ถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็น่าจะเป็น 15x23 นะคะ เราซื้อมาจาก Shopee นะ ลองไปหาดูได้ นี่นะคะ ก็เป็นเรื่อง Blue period นะคะ ทั้ง5เล่มที่เรามีนะ แล้วก็จะมาใส่ถุงซิปกัน ว้าว หนามากค่ะ จะใส่ได้ไหม นะคะ แล้วก็ไล่ลงนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนเราใส่ถุงซิปล็อกทั้งหมดแล้วกันดีกว่านะคะ และนี่นะคะก็คือมังงะที่เรา unbox กันในวันนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเล่มนี้ถึงไม่ได้ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ เพราะว่าเราจะไปอ่านเล่มนี้นั่นเองค่ะ เราอดใจไม่ไหวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ Moriarty the patriot นะคะ เล่ม 1 2 3 นะคะ แล้วก็เล่ม 12 12 12 13 ค่ะ แล้วก็เป็น Blue period เล่ม 1-5 นะคะ รายชื่อมังงะที่เรา unbox วันนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ พร้อมกับชื่อร้านที่เราไปสั่งซื้อมานั่นเอง ถ้ายังไงวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย